สวัสดีครับ <laughs> อ่าวันนี้มา ในคลิปสูตรหวยสองตัวบนนะครับผม อ่า เพราะว่าสูตรนี้นะผมยังเข้าต่อเนื่องครับผม อ่าเข้าต่อเนื่อง มาเรื่อยๆนะครับผมหลังจากลง YouTube ก็ยังเข้าต่อเนื่องอยู่นะครับผม อ่ามาดูกันว่า เข้าต่อเนื่องกันมากี่งวดแล้วนะครับผม ดูกันเลย วิธีการคำนวณนะผมสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับคนใหม่นะครับผม ให้ใช้นะผม หลักแสน ของรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นนะผมบวกนะผม อ่ากับหลักพัน นะผมแล้วก็ เมื่อบวกได้กันได้เท่าไหร่นะผมให้นำมาบวกกับ หลัก หน่วยของสองตัวล่าง อ่าอีกครั้งหนึ่งนะผม เมื่อได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะผมให้นำมาเป็นตัวหลัก นะผมตัวแรกนี่ อ่า เมื่อได้ตัวหลักแล้วนะผมให้นับเพิ่มแต้ม จากตัวหลักนะครับผมไปหนึ่งแต้มหนึ่งตัว ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดสองตัวนะผม อ่า นำมาเป็นแนวทาง สำหรับ เลือกซื้อลอตเตอรี่ ในงวดถัดไปนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับมาดูตัวเลขกันเลยเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับอะไรครับ อ่าได้เท่ากับสิบสองนะครับผม สิบสองนำมาบวกกับ สามนะผมได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ได้เท่ากับ สิบห้านั่นเองนะครับผม อ่าสิบห้าเป็นเลขสองหลักนะครับผม อ่า ก็เอาเลขห้ามาแค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับผมตัวหลัง อ่าตัวหลังนั่นเอง เมื่อได้ห้าแล้วก็นับเพิ่มแต้มจากห้าไปหนึ่งแต้มก็เป็น หกนั่นเองนะครับผมก็จะได้ห้ากับหก สองตัวนี้ครับผมเป็นตัวเด่น สำหรับ นำเป็นแนวทาง ตัดหวยชุดเลือกซื้อลอตเตอรี่ในงวดถัดไปนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมอ่ามาดูกันงวดวันที่ หนึ่งถึงสิบสองนะครับผม สามตัวท้ายของวันที่หนึ่งออก สามห้า ศูนย์ อ่าเลขที่เข้าคือเลขอะไรครับ เลขห้านั่นเองนะครับผมเข้าหลักไหนครับเนี่ย เข้าหลักสิบนะครับผมอ่า มาดูวันนี้กันบ้างที่คำนวณได้สองกับสามนะครับผมไปกันอย่างไวๆเลยนะครับผม ได้สองกับสามงวดถัดมาออกอะไรครับ ออกสองห้าห้า เลขที่เข้าคือเลขสองนั่นเองนะครับผมนี่เข้าหลักร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ เจ็ดนั่นเองครับผมที่เข้า เข้าหลักไหนครับ เข้าหลักหน่วยนั่นเองนะครับผม งวดนี้ก็คำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับผม เลขอะไรเข้า เลขหนึ่งนั่นเองเข้านะครับผม เข้าหลักหน่วยนะครับผมนี่อ่า ตรงนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดครับผม งวดถัดมาออกอะไรครับ นี่เลย แปดศูนย์ศูนย์ <laughs> อ่าแต่ก็ยังเข้านะผมแปดก็เข้าหลักร้อยนั่นเองนะครับผม อ่าส่วนนี้นะ คำนวณได้ห้ากับหกครับผมที่เป็นแนวทางงวดถัดไป นี่เลยหกนะผมเข้า อ่าเข้าหลักไหน เข้าหลักสิบนั่นเองนะครับผม อ่าส่วนตรงนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดนะผม อ่านี่เลย นี่นะครับผมที่ผมนำมาลง YouTube งวดแรกนะครับผม อ่าเลขอะไรเข้าครับที่วงไว้ก็คือเลขแปดนั่นเองนะครับผมที่เข้าดูซิว่างวดถัดมาเลขแปดมีหรือเปล่านะผม นี่นะครับผมเข้านะครับผม แปดเข้าหลักสิบนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็ นี่ยังเข้าอยู่นะครับผมอ่านี่เลขเก้ากับศูนย์นะผม เลขเก้านั่นเองนะครับผมที่เข้า อ่าเข้าหลักไหนล่ะ เข้าหลักร้อยนะครับผมนี่อ่าเข้าหลักร้อย ตรงนี้ก็ได้เจ็ดกับแปดครับผม อ่า งวดถัดไปออกอะไร งวดที่หนึ่งเดือนสี่ครับผม สามตัวท้ายของมันออกเจ็ด สองศูนย์ เลขเจ็ดของเรานะครับผม ที่เข้านะผมเข้าหลักร้อยนะครับผมนี่ อ่าส่วนงวดที่ผ่านมานะผมงวดที่สิบหกเดือนสี่นะผมคำนวณได้แปดกับเก้าผมที่นำไปเป็นแนวทางนะผม เลขอะไรเข้าครับผมอ่า บางท่านอาจจะรู้แล้วนะครับผมนี่ <laughs> อ่านี่ครับผมนี่ สามตัวท้ายของมันออกหก ศูนย์เก้า เป็นไงครับเลขที่เข้า เลขเก้านี่เองนะผมที่เข้านะครับผมเนี่ย อ่าเลขเก้าเข้านะครับ อืม เข้าหลักไหนครับ นี่ เข้า หลักหน่วยนั่นเองนะครับผมอ่าหลักหน่วย แหมนี่ใหญ่ไม่พอ <laughs> อ่าเนี่ยผมสำหรับงวดถัดไปล่ะงวดที่ วันที่สองเดือนห้าครับผม งวดที่จะถึงนะผม ที่คำนวณได้นะผม ก็นี่เลยศูนย์ กับหนึ่งนะครับผมสองตัวนี้ผมนำไปตัวตัวเด่น เลือกซื้อสลากกินแบ่งงวดที่สองเดือน ห้านะครับผมอ่า ว่ามันจะมีไหมครับเนี่ยอ่ามันจะมาหรือเปล่านะครับผมสองตัวนี้ผม อันนี้ก็ต้องนะครับผมใช้วิจารณญาณกันมากๆนะผมแล้วก็ ใช้ สำหรับเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผมใครชอบก็ช่วยกด subscribe หรือว่ากดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าบนจอนี่นะผมบนจอตรงด้านตรงนี้นะผม ขวามือด้านล่างนะผมหรือว่าใต้วิดีโอแล้วแต่นะผมอ่า โอเคนะครับผมขอทุกท่านนะครับผม รวยรวยรวยนะครับผมสวัสดีครับ